เมทินีกองจำปาค่ะ รับผิดชอบในตู้ที่จะบอกยุคสมัยของ ก่อนประวัติศาสตร์ และก็สมัยประวัติศาสตร์ค่ะ
ค่ะยุคประวัติศาสตร์นะคะ ยุคสมัยทางโบราณคดีนะคะ การศึกษาเรื่องราวของมนุษย์นะคะ ในอดีตนั้นนักโบราณคดีแบ่งช่วงเวลาออกเป็นสองยุคใหญ่ ๆ คือยุคที่คนยังไม่มีตัวอักษรใช้เรียกกันว่ายุคก่อนประวัติศาสตร์ และเรียกยุคที่คนมีตัวอักษรใช้แล้วเรียกว่ายุคประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะ ยุคก่อนประวัติศาสตร์นะคะ สามารถแบ่งสมัยย่อยได้อีก โดยดูจากเครื่องมือเครื่องใช้และวิถีการดำรงชีวิตของคนสมัยนั้นๆ ได้แก่ยุคหินเก่ายุคหินเก่านั่นเองค่ะ คือ ช่วงเวลาประมาณ ห้าแสน ปีถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ปีมาแล้วนะคะ ห้าแสน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ปีมาแล้วนะคะ มนุษย์ในยุคนี้เรียกกันว่ามนุษย์โฮโมอิเล็กตัสนะคะ อยู่รวมกันเป็นกลุ่มเล็กๆ ระดับครอบครัวไม่มีที่อยู่อาศัยถาวรอยู่ตามถ้ำหรือเพิงผา ในเขตเทือกเขาและเคลื่อนย้ายที่พักไปเรื่อยๆ ตามฤดูกาลสะดวก แก่การเสาะหาอาหารตามฤดูกาลที่ เสาะหาอาหารยังมีอาชีพด้วยการเก็บของป่าล่าสัตว์ป่าบางชนิดมาเป็นอาหาร เครื่องมือเครื่องใช้ทำจากกวนหินแม่น้ำนะคะนำมากระเทาะแต่งให้เกิดความคม เพียงไม่กี่รอย เรียกว่าเครื่องมือสับตัดนะคะ ยังไม่รู้จักการใช้เครื่องปั้นดินเผานะคะ หลักฐานของคนสมัยหินเก่านะคะ ในไทยนั้นพบน้อยมากที่เก่าแก่ที่สุดคือการพบเครื่องมือหินกระเทาะสามชิ้นที่แม่ทานั่นเองค่ะ จังหวัดลำปางมีอายุมากกว่า เจ็ดแสน ปีค่ะ โดยไม่พบโครงกระดูกมนุษย์ ส่วนหลักฐานของคนโดยตรงที่เก่าที่สุดนั้น พบที่ถ้ำวิมานนาคินค่ะ ในอำเภอดอนสารนะคะ จังหวัดชัยภูมิ เป็นฟันกรามนะคะ อายุประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ปีนะคะ มาแล้ว แล้วก็แทบจะไม่พบหลักฐานของมนุษย์ในยุคแรกๆอีกเลยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นยุคหินกลางประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ปีถึง ห้าพัน ปีนะคะ ช่วงเวลาตั้งแต่ สี่แสน ปีถึง สองแสน ปีนะคะ ซึ่งเป็นยุคน้ำแข็งระดับน้ำทะเลอยู่ต่ำกว่าปัจจุบันนี้มาก เกิดสะพานแผ่นดินเชื่อมต่อดินแดน แผ่นดินออสเตรเลียก่อให้เกิดการอพยพเข้ามาของมนุษย์ และสัตว์ขนาดใหญ่ก่อนจะเข้าสู่ยุคน้ำแข็งละลายนะคะ หรือสมัยโฮโลซีนนั่นเองค่ะ ซึ่งเริ่มประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ปีนะคะ ที่ผ่านมาจนถึงเมื่อประมาณ หกพัน ปีนั่นเองค่ะ ที่น้ำทะเลสูงขึ้นค่ะ มนุษย์ยุคนี้นะคะ ลักษณะคล้ายคลึงกับสายพันธุ์มนุษย์ปัจจุบันที่เรียกกันว่าโฮโม โฮโมซาเปียนนะคะ นอกจากนี้ยุคนี้นะคะก็จะเป็นมนุษย์สายพันธุ์กับปัจจุบันคือ มนุษย์โฮโมซาเปียนนั่นเองค่ะ ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็มารู้จักกับยุคใหม่นะคะ ประมาณ ห้าพัน ปีถึง สามพันห้าร้อย ปีนะคะ เมื่อประมาณ สี่พันห้าร้อย ปีถึง สี่พัน ปี มีคนกลุ่มใหม่ๆอพยพเคลื่อนย้ายเข้ามาอยู่ในดินแดนประเทศไทยทำให้ทราบว่าคนในสมัยนี้อยู่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นหมู่บ้านในเขตที่ราบ ไม่ไกลจากลำน้ำดำรงชีพด้วยการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์และล่าสัตว์เป็นอาหารนั่นเองค่ะ